โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม MTA WARZONE นะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้บริการไม่กี่วันนี้แล้วนะครับอันนี้ผมจะมาอัดคลิปเสริมนะครับพอดีว่าคลิปก่อนหน้านี้มันมีแบบ ติดปัญหานิดหน่อยนะครับใน YouTube นะมันโคตรเรื่องมากเลย อ่ะอันนี้ผมจะมาอัดเสริมให้ดูแล้วกันนะครับผม ก็คือผู้เล่นใหม่นะครับเดี๋ยว เปิดUI ขึ้นมาก่อน ผู้เล่นใหม่นะครับที่ได้รับก็คือจะเป็น medikit นะครับเอาไว้ฮิวตัวเองในกรณีที่ล้มไม่มีหมอเนาะแล้วก็ repair box นะครับเอาไว้ซ่อมรถนะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือ และแฟชั่น2ชิ้นนะครับทั้งกระดองเต่าแล้วก็หมวกเลย และอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ให้ไม่ได้เลยก็คือกระเป๋านะครับกระเป๋าเวล2นะ Gucci Belt นะ Gucci Belt งูมันเล็กเข้ามา UTL นะครับผม กระเป๋า Gucci นั่นเองนะอันนี้ถาวรนะครับผมก็คือจะให้ไปเลยนะครับ ไอ้กระเป๋าเนี้ยถ้าเติมนะครับก็จะอยู่ที่ราคา90 วอนะ แต่เนี่ยผมยกให้เลยสำหรับ7วันที่เปิดเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ หลังจาก7วันไปแล้วก็จะไม่มีกระเป๋านี้แล้วนะ แล้วก็ถัดมานะครับอีกส่วนหนึ่งเงินนะครับเงินก็คือให้เงินสดไว้ 20,000 นะครับ อีก 10,000 นะที่ผมตั้งไว้ 30,000 นะเพราะว่าอีก 10,000 เอาไว้ซื้อรถนะแต่ไอ้เงินที่เอาไว้ใช้กินน่ะก็คือ 20,000 นะครับผมนะก็คือเป็นการแจก 20,000 ได้รถ1คันเหมือนได้รถฟรีประมาณนั้นนะครับ อ่ะส่วนนี้ก็จบไปเนาะ ถัดมา เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ให้ดูอันนี้นะครับ อาวุธนะครับแล้วก็ แอนิเมชันของตัวละครนะครับก็จะเห็นกันทั่วเซิร์ฟเลยทั้งหมดเลยนะครับก็คือจะยืนท่านี้แบบเท่ๆโก้ๆนะสามารถ ย่องๆก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเดิน act ก็ได้เช่นกันนะฮะ ท่าก็จะเป็นอย่างนี้หมดทุกคนเลยครับผมท่าวิ่งท่าเดินเหมือนกันหมดเลยนะ เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้ก่อนมันจะได้สวยงามขึ้นนะดูดิเฟี้ยวเกินนะแหม อ่ะไปดูที่ การต่อยของตัวละครนะครับนะการต่อยอ่ะเมื่อเรายืนก็จะเป็นยืนท่าอย่างนี้เฟี้ยวๆเลย แล้วคลิกนะคลิกต่อยเป็นหยงชุนนะครับผม นี่แบบนี้ครับ แล้วถัดมาครับอาวุธนะครับมาเชนะมาเชเต้นะครับก็จะเป็นการอย่างนี้อันนี้ผมลองใส่ตัว boost ลมไว้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้อัพเข้าเซิร์ฟหรอกแค่ลองจะเอามา test ให้ดูด้วยนะครับไหนๆก็อัดคลิปละ อันนี้เป็น boost ลมนะครับ บูทจึกฟืดจึก ประมาณนี้ boost ลมแล้วก็มาไอ้เบสนะครับผม ตึ๊บตึ๊บ3 step นะแล้วก็หวดหัวนะครับผม ตึ๊บแล้วก็หวดหัว อ่ะเราจะลองมา combo คู่กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ NPC เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ย ตอนแรกผมใช้มีดก่อนนะครับจึ๊บ จึ๊บแล้วก็ไม้เบสนะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับสถานะก็คือติดล้มนั่นเองนะครับผมแต่ NPC เนี่ยมันจะลุกขึ้นเร็วนะ <laughs> อันเนี้ยมันจะไม่เหมือนคนนะ NPC ล้มปั๊บลุกปุ๊บเลยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวเก็บมีดก่อนแม่ลูกสาวยืนอยู่ข้างๆนะ ระบบลูกสาวนะครับ หรือว่าระบบ ลูกชายนะครับ หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ สามารถโมไปได้หมดนะครับไอ้ระบบตัวนี้นะครับผมนะ อันนี้นะครับเป็นระบบ กรณีที่แบบว่าถ้าเกิดว่าใครจะให้เป็นลูกนะครับ ลูกสาวลูกชายนะครับ สามารถหา skin มาเองได้เลยนะครับผมสามารถเปลี่ยนให้ ได้นะ ก็คือหรือว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้เช่นกันนะครับ ไปไหนไปไหนน้องสาว <laughs> นะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่ามีบุตรนะครับ ก็จะบวกสถานะอะไรให้ด้วยนะครับ อาจจะแบบบวก EXP ให้บวก มันนี่ให้ทุกๆ payday อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คร่าวๆของระบบนี้ก็จะ ให้ดูประมาณนี้ไปก่อนเนาะป๊าป๊าพาหนูไปเที่ยวหน่อยสิ ป๊าป๊า พาหนูไปเที่ยวหน่อยได้เป้าป๊าป๊า ป๊าป๊าค่ะพาหนูไปเที่ยวหน่อย คือมันจะเดินตามเราทุกที่นะครับ แต่ว่าการเดินมันจะกระดึบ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  <laughs> นะมันจะเป็น NPC นะครับ เนี่ยมันจะไม่มีชื่อเห็นไหมฮะ เราไปไหนมันก็ไปด้วยฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองขึ้นรถดูนะ เฮ้น่ารักด้วยดูดิก็น่ารักเลยไอตัวเล็ก แต่อุ้มไม่ได้นะครับผมเพราะมันเป็น NPC ถ้าเราขึ้นรถอะมันก็จะขึ้นด้วยนั่นเอง อ่ะมาเร็ว ไปไปไปเดี๋ยวพาจะไปเที่ยว โอเคป๊าป๊า น่ารักเลยมีลูกเลยกูทีนี้ <laughs> พาลูกเขินเลยแล้วกันนะโอ้ย โอ้ นะครับเพื่อนๆก็ระบบที่จะมารีวิวเพิ่มเติมก็ประมาณนี้นะครับผม คือไม่ใช่อะไรหรอกผมจะเอาคลิปไปโปรโมทนะครับแล้วแบบบังเอิญว่ามันแบบติดปัญหาใน YouTube นะครับก็เลยมาอัดใหม่เสริมเติมนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ กับหลายๆมุมมองที่เพื่อนๆไม่ได้เห็นในคลิปนู้นนะครับผมก็มาเสริมให้ในคลิปนี้แล้วกัน เนาะใครที่ชื่นชอบ MTA Warzone นะครับก็สามารถ เข้าเล่นกันได้นะครับก็เดี๋ยวอีก 2-3 วันนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้บริการนะครับผม มาเป็นหน่วยงานแล้วก็มาเป็นเพื่อนๆกันได้ในประเทศของเรา แล้วเจอกันครับผมบาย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  วิ่งหนีมันวิ่งหนีมัน <laughs> เอาหลอนเฮีย เอาเฮียหายตัวเดี๋ยวนะ What เด็กผี เด็กผีไปไหนเร็วนี้ ไปไหนเร็วนี่ฮัลโหล เอาเปิ้ลบลูแล้ว เว้ย I have the bed.